ทีนี้เดินไปประมาณสักครึ่งวันครึ่งทางได้ก็ยังไม่ถึงที่จุดหมายนะ
อืม ครับ
มันเริ่มเที่ยงแล้ว อ่ะเดี๋ยวพวกเองพักก่อนพักเตรียมเอาอาหารออกมากินกันก็มานั่งล้อมวงนั่งกินกันไปจากนั้นตอนบอกว่าเดี๋ยวกินเสร็จนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพักก่อนพักก่อน
อืม อืม
พักตามอัธยาศัยก่อนเดี๋ยวค่อยเดินต่อ ในช่วงที่พักครับต่างคนต่างก็ออกไปใกล้ๆเนี่ยทำธุระส่วนตัว
ครับ
ต้นเนี่ยเขาก็ฉีกตัวออกไป ทีเนี้ย ตาอ่อนเขาบอกว่าอยู่ๆแกกำลังเอนหลังนอน
อา
เอนหลังนอนแล้วก็หลับตาไปสักพักหนึ่งพักสายตา ปรากฏว่าอยู่ๆ ฟ้ามันมืด
ครับ
อยู่ๆสักพักหนึ่งป่ามันเกิดอึกทึก
ครับ
มันมีเสียงสัตว์ต่างๆร้อง
อ้อ
โวยวายเหมือนป่าตื่นอะป่าแตกอะ
อืมอืม
แล้วที่แปลกเลยแกบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ มีเสียงเสือ
ครับ
เสียงช้าง
อืม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วจุดเนี้ยที่เรามาเนี่ยมันยังไม่เข้าถึงจุดนั้น
ครับ
ยังไม่มีสัตว์ใหญ่แน่นอนแต่มันมีเสียงร้องเนี่ยมันต้องผิดปกติ
อืม
แกก็เห็นท่าทางไม่ดีตาอ่อนแกก็เรียกวู้วู้วู้มารวมตัวกัน เดี๋ยวเอ็งตามเข้ามานะก็วิ่งตามกันไปตาอ่อนเขาก็มองซ้ายมองขวาไปเห็นเป็นช่องลมเหมือนกับช่องหินนะไม่ได้เป็นถ้ำนะเป็นช่องหินแต่ว่ามันคนเข้าไปอยู่ในช่องนั้นได้
อืม ครับ
ตาอ่อนแกก็พาพวกนี้เข้าไปเช็ค1 2 3 4ต้นหายฮะ
ครับ
อ้าวไอ้ต้นหายไปไหนวะก็คุยกับสหายด้วยกันอะสวดมนต์ขอขมาเขาก่อนดีไหมอาจจะช่วยได้
ครับ
ก็มีการสวดมนต์กันทีเนี้ย มันเริ่มจากที่ครึ้มๆที่มืดมืดมากๆมันเริ่มครึ้มแล้วก็เริ่มจางหายไปเสียงป่าเสียงสัตว์ที่มันแตกๆอ่ะ ตื่นๆเริ่มหายลงหายลงแล้วเงียบแล้วฟ้าก็เปิด
อืม
สิ่งแรกเลยออกตามหาต้น
อืม
เดินไปสักพักใหญ่ๆฮะ ปรากฏว่าไปเจอต้นจริงๆ
อา
ต้นอยู่บนต้นไม้
อา
กอดแน่นร้องตัวสั่นอยู่ต้นไม้แบบเหมือนกลัวอะไรสักอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ ทำสัญลักษณ์ส่งเสียงอะไรกันทำให้รู้ว่าเนี่ยเป็นทีมของพวกเขานะ
ครับ
ต้นค่อยๆปลดผ้าขาวม้าแล้วก็ปีนลงมา